สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบิ่นครกใช้ได้หมดเลยครับเตานี้เป็นสแตนเลสนะฮะสองหัวเตานะสแตนเลสเกรด เอ เลยนะครับดูด้านล่างนะครับเราจะมีคานรับอย่างดีนะครับไม่ใช่บางๆนะครับพอใช้นานๆและแอ่นเนี่ยไม่ใช่ของเรานี้เกรด เอ เลยนะครับงานก็พับขอบบนสวยนะครับแล้วเราก็ใช้เตาเกรด เอ ด้วยนะครับงานเดินเงินสายด้านหน้าอย่างดีและเป็นวาล์วโยกนะครับแล้วส่วนเบ้าเนี่ยครับสามารถเลือกได้ตามจุดประสงค์ของคุณลูกค้านะครับก็ชมคลิปนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็ถ้าสนใจอยากจะสอบถามก็โทรตามเบอร์นี้สั่งซื้อได้นะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube และก็เบอร์ด้านล่างนี้นะครับชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก็เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเราจะ ดู ทำให้แข็งแรงทุกขั้นตอนเลยครับก็ชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นการที่แนะนำนะครับ เป็นโครงเตาทำขนมครกนะครับเป็นรุ่นสแตนเลสสองหัวเตานะครับเพื่อจะมาให้ดูรายละเอียดงานของเราของร้านตลาดไทยแก๊สนะซึ่งทำด้วยความสวยงามและแข็งแรงและก็มั่นคงนะครับ ประกอบเป็นด้วยสแตนเลสหนานะครับพับขอบอย่างดีนะครับพับขอบนะครับซึ่งโรงงานถ้าเกิดโรงงานไม่ได้มาตรฐานเนี่ยจะพับขอบไม่ได้จะไม่มีทำเป็นขอบแบบนี้ขอบนี้มีประโยชน์ก็คือว่าเวลาทำขนมครก จะได้หมุนหมุนเบ้าง่ายๆนะครับนะครับอันนี้เป็นสอง สองหัวนะครับด้านล่างนี่จะเป็นเป็นเหล็กหนานะครับสำหรับ ยึดกับเตารุ่นนี้นะครับเตารุ่นนี้นะยึดกับเตารุ่นนี้นะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยของเรานี่จะเดินสายเกรด เอ ด้านหน้าเลยทีนี้เรามาดูสำคัญก็คือว่าโครงเตาเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้นะครับถ้าโดนความร้อนเนี่ยมันจะแอ่นนะครับให้ดูด้านล่างของเราเลยนะครับ นี่ครับด้านล่างของเตาเราจะมีสแตนเลสเป็นคานรับอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับสังเกตนะครับจะรับ อ่าจะรับหน้าหน้าเตา กรณีที่ว่าหน้าเตาโดนความร้อนเนี่ยก็จะไม่แอ่นลงมาเพราะสแตนเลสตัวนี้จะรับอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับ คุณสมบัติของเราที่พิเศษคือตรงนี้นะครับก็สำหรับคุณลูกค้าเนี่ยเอามาให้คุณลูกค้าชมกรณีว่าคุณลูกค้า มีเตาอยู่แล้วนะครับหรือเตาโครงเตาเก่าเนี่ยพังแล้วอยากได้สแตนเลสนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับเอาเฉพาะโครงเตาก็ได้ครับเพราะก็มีลูกค้าหลายเจ้าอยู่นะครับสั่งโครงเตาสองหัวเตาสามหัวเตาเพื่อจะไปเปลี่ยนโครงเตาอันเก่าของเขานะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับเป็นสแตนเลสด้วยนะครับทั้งหนาทั้งทนทั้งสวยทั้งงามนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ใส่โครงแล้วนะครับพอใส่มีโครงซื้อโครงแล้วถ้าเตามีเตาตัวเก่าก็ใส่ลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ของเรานี่จะเดินด้านหน้านะครับเดินท่อด้านหน้าแต่ของลูกค้าอาจจะใส่แบบอื่นแต่ว่าการลักษณะใส่เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนะครับถ้าสนใจสั่งซื้อโครงเตานะครับเรามีหนึ่งหัวเตาสองหัวเตาสามหัวเตาสี่หัวเตานะครับ ก็สั่งตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะครับเราจะเป็นสแตนเลสหนาๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็สวยงามนะสวยงามนะครับแบบนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำและก็ทดสอบก่อนส่งนะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่ คลองสี่นี่เองนะครับก็ได้สั่งเตาทำขนมครกรุ่นสแตนเลสสองหัวเตานะครับก็ดูจาก YouTube นี่นะครับแล้วก็ชอบงานที่เป็นงานสวยและมีระเบียบ สวยงามแข็งแรงทนทานนะครับของเรานี่ประกอบด้วยนะครับ มีหัวปรับป้องกันแก๊สรั่วให้ด้วยนะครับป้องกันแก๊สรั่วนะครับแล้วก็ สายนะเป็นเตาเป็นวาล์วโยกนะครับเป็นวาล์วโยกสังเกตนี่ปิดนะฮะถ้าเปิดก็จะดึงเข้ามาหาเรานะเขาเรียกวาล์วโยกอย่างเงี้ยจะนะครับถ้าถ้าเปิดก็ดึงเข้ามาหาเราเนี่ย ดึงเข้ามานี่คือเปิดนี่คือเปิดนะครับนี่คือเปิดนะถ้าปิดก็ขวางๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เราปลอดภัย นะครับปลอดภัยปลอดภัยในการใช้คือว่าเราจะไม่สับสนเรื่องว่าตอนนี้มันเปิดหรือปิดอันนี้ปิดนะถ้าดึงมาก็เปิดแล้วเราก็เดินสายแก๊สนะครับสายสายยางทนแก๊สทนน้ำมันอย่างดีให้เลยด้านตรงหน้าเตาแล้วเดินเป็นระเบียบสวยงามอย่างนี้เลยนะครับนะสวยงามอย่างนี้เลย นะครับนี้มาดูนะครับมี เรามี ฝา ฝาให้นะครับมีฝาแล้วก็ เบ้าขนมครก อันนี้เป็นรุ่น อของยี่ห้อ ตาไก่นะตาไก่คุณสมบัติของเบ้าตาไก่เนี่ย น่าใช้มากกว่านะครับเพราะว่าสังเกตนะครับปากเนี่ยจะกว้างแต่ตื้นตูดเนี่ยนะครับ จะแคบ ไอ้ตูดนี่จะตื้นปากกว้างนะครับ ก็จะทำให้กินแป้งน้อยอ่ากินแป้งน้อยอ่ากินแป้งน้อยก็ทำให้ได้กำไรดีนะครับนะฮะดูหลุมนะครับ จะจะตื้นนะครับแต่ปากจะกว้างพอแคะปุ๊บเนี่ยจะมองจะมองว่า ขนมครกเราเนี่ยจะชิ้นใหญ่นะชิ้นใหญ่มองหน้าทานนะครับมองหน้าทานเพราะบางรุ่นเนี่ย ตูดเนี่ยจะลึกแต่ปากก็แคบนะครับพอแคะออกมาแล้วก็เหลือชิ้นเล็กนิดเดียวแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนเราทำจากแผ่นเหล็กนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่สังกะสีนะครับแผ่นเหล็กนะอันนี้ตัวนี้นะครับ เป็นเขาเรียกแผ่นกระจายความร้อนจะช่วยให้เพิ่มความร้อนให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับก็ประหยัดแก๊สได้ได้ด้วยนะครับนะฮะรุ่นนี้ครับ สองหัว สองหัวสองหัว ครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็มาสั่งซื้อได้นะครับ ร้านเราอยู่ตลาดไทยนะครับ อยู่ห่างตลาดไทยหนึ่งกิโลนะครับอยู่ห่างโลตัสคลองหลวงประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับร้านเรามีตัวตนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะ ฉ้อโกงลูกค้าเลยนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะครับ อ่า นี่ครับ นี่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 เปิดนะครับ นี่เปิด อันนี้ปรับไฟได้นะครับถ้าเกิดไฟแดงๆอย่างเงี้ยสีส้มๆอย่างเงี้ย ทำให้ ดำนะครับเราก็ปรับให้อากาศออกหน่อยหนึ่งครับ ให้อากาศหน่อยก็ให้เขียวฟ้าๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ความร้อนสูงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ได้ความร้อนสูงดีนะครับ นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยครับครับ นี่ครับ อ่านี่ครับได้ครับนี่ปรับอากาศนิดหน่อยครับปรับอากาศนิดหน่อย ปรับอากาศนิดนึง เพราะว่าตัวเนี้ย